สวัสดีครับ พบกับหลวงเอ๋คนเดิมนะครับกันอีกแล้วนะครับ ก็ สวัสดีวันหวยออกนะครับใครโชคดีกันบ้างนะครับ วันนี้ นะครับก็ พบกันที่ YouTube แล้วก็ที่เพจนะครับหลวงเอ๋ Channel แล้วก็หลวงเอ๋คนเดิม นะครับ วันนี้ก็ มาหา มาประมงนะประมงน้ำจืดนะก็มาหา มา หาลูกปลานะครับดักลูกปลาไว้นะดักลูกปลาซิวไว้นะครับ เออ หวยออกแล้วนะครับหลายคนก็โชคดี นะครับแต่วันนี้หลวงเอ๋ไม่อดแล้วนะครับ นี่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  <laughs> นี่เห็นไหม ไม่อดแล้วนะครับ ได้ มีกับข้าวแล้วนะครับ อ่า มีกับข้าวแล้วนะครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่ อ่า ดักไว้ <laughs> สามลูกนะครับ ก็ได้มีกับข้าวแล้วนะครับ ใครถูกหวยกันบ้างนะครับ นี่ก็อยู่ ในสวนนะครับในคลอง ในคลองในในคลองแถวบ้านนะครับจะ ที่บ้านนะครับ ก็ เอามาใส่ไว้ ตอนสักช่วงเที่ยง นะครับก็ พอหวยออกแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่า ไม่อดแล้วนะครับ นี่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 อีกลูกหนึ่งนี่นี่ นี่ให้ดูให้ดูให้ดู โชว์ผลงานหน่อยนี่นี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เนี่ย พอได้กินพอได้กิน วันนี้ไม่อดแล้วนะครับไม่อดกับข้าวแล้ว นี่อุ้ย นี่ นี่นี่ เห็นไหม สองลูกสองลูกนะครับ นี่ เป็นลูกปลาซิวล้วนๆเลยนะครับหากินยากนะครับ ไป อย่างอีกลูกหนึ่ง เอ้ย เป็นลำธารนะครับเป็นลำธารเล็กๆนะครับ ก็อันนี้ก็มาเล่นน้ำอยู่มาอาบน้ำตั้งแต่เด็กๆนะฮะในลำธารนี่นะครับก็ไม่เคยได้มานานแล้ว นะก็ โอเคเลยนะครับ นี่ ไม่เป็นไรวันนี้ได้กับข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยว จัดเมนูอะไรดีนี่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 อีกลูกหนึ่งนะเห็นไหมเห็นไหม หากินก็เป็นนะครับหลวงเอหากินก็เป็น นะ มีเวลาก็ โอ้ยอันนี้ เยอะมาก นี่ อุ้ย ดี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 นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ โอ้ย ลูกปลาซิวล้วนๆเลยนะครับเนี่ย นี่ มา เอามา นี่ สามลูก นี่ ดูดูดู นี่ นี่ เห็นไหม นี่เห็นไหม ฮะ เออ พอได้กินพอได้กิน หมานครับหมาน นี่ เออ แนะนำเมนูเข้ามาหน่อยครับ เมนูอะไรดี นี่ เออ นี่ พอได้อยู่นะครับก็ ไม่ต้องกินมาม่าแล้ว <laughs> ไม่ถูกหวยนะครับนี่ดูน้ำนะก็ กั้นน้ำไว้นะครับไว้ให้เด็กๆเล่น ลงมาเล่นน้ำกันนะนี่ก็ เป็นลำธารเล็กๆนะครับนี่ ก็ ครับ <laughs> นี่อยากจะให้ดูนะสุขภาพดีขึ้นเยอะนะครับ หน้าท้องนะครับก็ จากน้ำหนักแปดสิบสามกิโลนะครับก็ ตอนนี้ก็เหลือ ตอนนี้เหลือ หกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับก็ลดไป ยี่สิบกิโลนะครับ สุขภาพดีขึ้นเยอะนะครับก็ กับโปรแกรมสุขภาพดีจาก Legacy นะครับก็รีบอนนะครับและที่ผมทานประจำตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็จะเป็นกาแฟ คาเฟ่นะกาเฟ่เซเว่นเลกาแล้วก็กาแฟโกนะครับแล้วก็ ชุดผลิตภัณฑ์รีบอนนะเป็นเซตเพื่อสุขภาพนะครับก็ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่มาเข้าโปรแกรมนะฟิตหุ่นนะอยากได้สุขภาพด้วยหุ่นดีด้วยนะครับก็ มาเข้าโปรแกรมกับเรานะครับก็ มีโปรดีๆนะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลีฟรีนะครับทัวร์เกาหลีฟรีกับ Legacy นะครับพร้อม pocket money นะครับ pocket money ติดกระเป๋าไปไปด้วยนะครับ ไปใช้จ่ายนะครับก็ ถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเผื่อมีโอกาสนะครับได้ไปท่องเที่ยวฟรีเกาหลีนะครับก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไป ทำปลานะครับจัดการปลา ทำอะไรดีแกงคั่วใบแป้นนะครับแกงคั่วใส่ใบแป้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ